ตำกุ้งสดแซ่บๆครับ ไปครับคำโตๆ รสชาติจัดจ้านมากเลยอะแซ่บมากนะต้องใส่ปลาร้าด้วยนะทีเด็ด เผ็ดมากแต่ต้องกินต่อครับเพราะมันแซ่บ ยั่วๆเลย เพื่อนๆเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงบ้างฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับตำกุ้งสดปลาร้านี่ของโปรดเลยต้องกุ้งสดๆด้วยนะไม่งั้นไม่อร่อย กรุบกรับกรุบกรับเลยอะเด้งมาก สะใจของเผ็ดๆแซ่บๆแบบนี้โค้กชอบกินมากแต่หลังจากกินแล้วเนี่ยโค้กจะชงอัลฟาคอลลาฟิลพลัสกินตามชอบตรงที่เขาชงง่ายละลายไวไม่มีกลิ่นไม่เหม็นเคี้ยวชงใส่ขวดแล้วดื่มได้ตลอดทั้งวันเลยอัลฟาคอลลาฟิลพลัสเขามีสารสกัดจากต้นอัลฟาฟาซึ่งมีส่วนช่วยลดอาการกรดไหลย้อนจากการกินดึกกินเผ็ดกินแล้วนอนกินไม่เป็นเวลาไม่ว่าจะกินของแซ่บแค่ไหนเนี่ยอัลฟาก็เอาอยู่มากินต่อครับ อื้อหือ